สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับวันที่1ครับโอ้โห วันนี้นี่ภารกิจของแต่ละท่านน่าจะมากมายมหาศาลแน่นอนนะครับมันเป็นวันแห่งการคำนวณตัวเลขนะครับผมเลยรีบทำคลิปนี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวภารกิจผมวันนี้นี่คือต้องนำแป้งครับไป ขูดหาตามต้นไม้นะครับวันนี้ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับบอกผมมาว่านะครับอ้าว ปูพระเครื่องคุณปูเรือน่ะมา2ลำและอีกลำหนึ่งไปไหนนะครับพวงที่จับกันมา3ลำตรงสะพานนะครับที่ผมถ่ายได้ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ้าวติดไว้อีก1ลำนะครับรีบไปหามาว่ามันอยู่ไหนนะอ๋อนี่ครับเป็นชุดนี้ครับเป็นเรือลำแรกนะที่อยู่นำหน้าขบวนเลยนะครับนำหน้าชุดนี้มาผมเลยนำมาให้รับชมกันก่อนนะครับก่อนที่ผมจะนำแป้งนะครับพร้อมกับน้ำอบให้เรียบร้อยนะพร้อมกับธูปเทียนนะครับไปแล้วครับผมวันนี้ต้องไปหาตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเวลามีไม่มากครับเดี๋ยวบ่าย 2บ่าย 3นี่ต้องมานั่งเก่งกันที่วิทยุอีกนะครับโทรทัศน์อีกนะครับ ว่ามันจะใช่เลขที่ทิ้งไว้หรือเปล่านะเอาละครับวันนี้ นี่มาแล้วครับนี่มาชมโยงหน้าลำนี้ก่อนนะ ลำนี้นะคือ พละกำลังของเสียงนะผมบอกท่านผู้ชมเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดแห่งความเร้าใจอะครับนี่ดูนะครับพายน้ำที่พุ่งออกมานะ เริ่มถึงตรงนี้แล้วนะครับจุดพีคที่กำลังจะเร่งเครื่องรีดกำลังแรงม้าออกมาทุกกระบอกสูบจะต้องทำงานพร้อมกันตรงนี้แล้วนะครับดูครับนี่ดูจากนกนะมันเริ่มโบยบินกันแล้วนะมันเริ่มหาที่กลุ่มที่เกาะกันแล้วนะครับสะท้านสะเทือนครับ โอ้โหตรงนี้สวยเลยดูครับพี่กัปตันโอ้โหทิ้งนี่โอ้นี่สวยเลยนะทิ้งเอ็นแบบโอ้โหไปแบบพิ้วๆเลยนะ ทิ้งลำไปทางซ้ายนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ สุดยอดไหมนี่ วันนี้ที่บันทึกเทปก็ขึ้นแรงลมแรงนะครับดูครับลมวันนี้แรงมากกันโชกแถมพละกำลังของเรือก็โอ้โหวันนี้มันมันจริงๆนะนี่ เร้าใจจริงๆนะครับกับชุดเรือชุดนี้นะโอ้พอเข้าทรงแล้วนี่สง่างามเลยนะครับนี่ดูครับ ลำตัวลำองค์ของเรือนี่สวยงามนะลากออกมาแบบนี้นะเชือกตึงๆนะครับโอ้เดี๋ยวมันต้องหย่อนลงข้างนึงนะเพราะจะดึงหัวโป๊ะทางฝั่งฝาเข้านะครับดูนะครับเดี๋ยวเชือกมันจะค่อยๆกลับมาตึงอีกเมื่อเข้าเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ครับนี่ นี่พี่สลังเรือนะครับเขาตักน้ำมาลดตรงเชือกที่อยู่ตรงหัวโป๊ะด้วยนะ อันนี้มันอาจจะเกิดการเสียดสีหรือเปล่าตอนดึงออกแรงนะครับเขาเลยเอาน้ำมาลดตรงเชือกไว้หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นการทำงานอย่างหนึ่งของพี่เขาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เข้าถึงทางตรงแล้ว พอโค้งเมื่อกี้นะครับดูออกมานี่ทางตรงดูเสียงโอ้ดูเสียงดูพละกำลังนะโอ้ลำนี้นี่ใช้ได้นะครับบวกกับลมนี่แรงนะดูจาก ธงชาติที่อยู่ตรงเรือนะเห็นไหมครับโอ้สะบัดแบบคือลมแรงนะอันนี้โต้ลมมาด้วยนะครับโอ้แล้วเรือมันใหญ่อ่ะอย่างที่ผมบอกนะ โต้ลมมาแบบนี้ ต้องใช้พละกำลังมากเลยนะครับนี่ครับพวกพี่ๆสั่งเรือก็ทำหน้าที่นะอย่างที่ผมบอกนะเมื่อกี้ไปลดตรง เชือกอ่ะที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะผมเห็นนะ โอ้ว่าแล้วครับนี่ตรงท้ายมาแล้วตรงท้ายมาแล้วนะครับคุมเชิงคุมท้ายพวงนี้รู้สึกจะจับมา ไม่ใหญ่มากนะไม่ยาวมากนะครับมันประมาณสัก3ช่วงของเรือโป๊ะนะอันนี้กำลังจะล่องหน้าขึ้นไป สู่อำเภอนครหลวงนะครับเข้าสู่แม่น้ำป่าสักแล้วนะ พ้นตรงนี้ก็คือเข้าแม่น้ำป่าสักแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าหลุดไปตรงโค้งที่เป็นวัดต่อแก้วน่ะก็คือเส้นแม่น้ำป่าสักละยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอำเภอนครหลวงนู่นนะครับนี่นะผมตัดมาให้ตรงนี้เลยนะครับวันนี้ไปกันเร็วๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมว่าภารกิจตัวเลขมันเร่งรัดครับเดี๋ยวซื้อไม่ทันละงามเลย โอ้ท่านผู้ชมครับนี่โค้งนี้ครับนี่มันก็จะเป็นโค้งนี้นะที่ผมบอกนะครับแล้วก็เข้าสู่แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัว หลุดโค้งตรงวัดบางกระจะมาก็คือแม่น้ำป่าสักแล้วนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อไปนู่นจี้มาแล้วนะลำนี้เป็น ชุดที่2นะที่จี้กันมาแบบใกล้ๆเลยนะอันนี้ผมถ่ายจากชุดแรกนะครับมันจะได้เห็นว่าตอนเขาจี้กันมาเนี่ยเขามาเป็นชุดเนี่ยมากันอย่างไรนะครับ นี่พละกำลังไม่เป็นรองเลยนะครับ แล้วก็วิ่งตามกันแบบนี้นะไม่น่าชุดนี้ท่านผู้ชมครับก็อาจจะเป็นชุดเดียวกันนะครับล่องมาด้วยกันนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วเขาก็มาจับพวงกันตรง วัดพนัญเชิงนะแล้วก็ล่องกันขึ้นไปนะครับที่อำเภอนครหลวงนะครับไปขึ้นสินค้าตรงนั้นนะ ขึ้นสินค้าเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะล่องกันลงมานะครับบางทีก็เป็นเรือเปล่านะแต่ถ้า เขามีของไปด้วยเขาก็ได้ขึ้นของจากตรงนครหลวงครับลงมาอีกทีนึง เรือเปล่ากับเรือเบานะครับแล้วก็เรือหนักนะมันจะมีช่วงเวลานะครับเขาจะไม่วิ่งสวนกันนะครับอย่างถ้ารอบนี้ครับผมมาเจอเนี่ยเป็นเรือหนักนะเขาขึ้นไปหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวทิ้งช่วงไปประมาณช่วงบ่ายนะครับก็จะมีพวกเรือเบาอ่ะลงมานะครับแล้วก็เป็นเรือหนัก บ้างนะลงมาเหมือนกันนะครับช่วงเวลามันจะต่างกันนะครับอันเนื่องมาจากกระแสน้ำขึ้นน้ำลงอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีใบตารางดูนะท่านผู้ชมแล้วถึงจะนำเรือออกนะครับ ลงมานะไม่ได้ว่าทางนู้นก็ออกทางนี้ก็ไปแล้วสวนกันไม่ใช่นะครับมันจะมีเวลานะครับว่าฝั่งเนี้ยเป็นขาขึ้นก็คือขึ้นไปทั้งเรือหนักเรือเบาก็ขึ้นกันไปแล้วพอถึงเวลานะครับจากทางฝั่งนครหลวงเขาตีลงมานะครับ ทั้งหนักทั้งเบาเหมือนกันครับเขาก็จะลงมาเหมือนกันนะครับแต่เป็นเวลานะครับท่านผู้ชมถ้าจะมาชมก็ลองเลือกเวลาดูนะครับ ช่วงบ่ายกับช่วงเช้านะครับ ตรงนี้นะอันนี้เขาไล่ตามมันไปแบบนี้นะครับวันนี้น่าจะจบภารกิจผมทิ้งไว้ให้แบบนี้นะหัวจิตหัวใจวันนี้มันไปอยู่กับตัวเลขกับท่านผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยว4 โมงก็รู้ครับว่าผมจะหน้าแห้งหรือเปล่านะครับแล้วพรุ่งนี้ถ้าผมมาบรรยายหรือนำคลิปอะไรมาแล้วเสียงผมอ่อยๆลงนั่นหมายความว่าชัดเจนครับ ชัดเจนครับผมโดนเข้าไปเต็มๆครับท่านผู้ชมแต่ถ้าผมมีคึกคืนหัวเราะยิ้มแย้มนะแสดงว่าชัดเจนเหมือนกันครับ แล้วผมมีรอยยิ้มจากตัวเลขอันสดใสของผมนะครับ <laughs> พูดแล้วนะพูดแล้วโอเคนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมฝากกดติดตามนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อปูพระเครื่องจะได้สรรสร้างผลงานแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ แล้วมีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์กับผมนะครับผมมาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับรับฟังข้อชี้แนะของพี่ๆ ทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยากเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยไว้นะครับผมทำให้นะครับทำให้ตามคอมเมนต์ แน่นอนนะครับ แต่จะช้าจะเร็วนะครับ อันไหนที่ผมจัดได้ก่อนผมรีบทำให้เลยนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้ทำลงไป แสดงว่าผมยังติดตามถ่ายทำให้อยู่นะครับ อย่างที่ไปศรีราชากำลังรอลงกันอยู่นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็อย่าลืมครับเป็นพระเครื่องนะครับ วัดวารามแล้วก็พระเกจิคณาจารย์นะแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ผมก็ทยอยเอาลงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะ เรื่องราวพระเครื่องท่านอยากจะชมพระเกจิท่านใดบอกผมได้ เดี๋ยวผมทำให้เลย วันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาตัวเลขแล้วไม่ได้การแล้ว วันนี้ผมขอ สุดท้ายนะของรายการขอกราบอาราธนานะครับ คุณพระเดชพระคุณนะครับ คุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกท่านนะครับ ให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ขอให้ร่ำให้รวยครับเฮงๆรวยๆครับ แล้วกลับมาพบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ